สวัสดีครับพบกับรายการทีวี Gaming Channel โอเค วันนี้เราจะพามาโกง line ranger นี่โหลด อี เอ็กซ์ มา เดี๋ยวผมพาโหลดใน Play Store เลย พิมพ์คำว่า อี เอ็กซ์ เอ้ย อี เอส เออ ออกเสียงผิดทุย อี เอส แล้วก็จะมีมันก็จะมีสองอันนะครับ ให้เอาอันแรก อันแรกเสร็จก็กดดาวน์โหลดมา พอดาวน์โหลดเสร็จก็กดเปิดซะ นั่น มีคนตอบคอมเมนต์มาแล้วครับ ต่อไป โอเค ถ้าใครชอบก็ subscribe กันด้วยนะครับ หรือไม่ก็กดติดตาม หรือไม่ก็ชอบมากๆก็กดติดตามไปโหลด แต่ถ้าชอบนิดเดียวก็กด subscribe โอเค เราจะมาโกงกันเลย เฮ้ย ลืมบอกขั้นแรก ในขั้นแรกตอนเข้ามามันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนลงเลย นี่มันจะปิดอันนี้ให้คุณไปเปิดมัน พอเปิดเสร็จแล้วมันก็จะมีเยอะขึ้น ก็กดเข้าคำว่านี้ Android Data สักวันมันก็จะมีเองนะครับ รูปภาพ L จุด แอล อาร์ จี ใหญ่ๆ แล้วก็จุด rex พายุมันเข้านะครับ ลมแรงโคตรเลย โอเค พอเข้าจุด rex มาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ ให้เลื่อนมาข้างล่าง เกือบเนี่ย ให้ดูคำว่า ยู เก้า นี่ U อะไรก็ได้นี่ ไอ้ ยู ห้า ก่อนนะครับ ให้มีคำว่า U นำหน้านี่ อย่างเช่นอันนี้ ตัวแรก ของสเต็ปพิเศษ อันนี้ของสเต็ปพิเศษนะครับ นี่ อันนี้ของด่าน นี่ โอเค โอ้ย นี่ อันนี้ของด่านใหม่ ไหนล่ะ เนี่ย ซึ่งผมผ่านไปแล้วนะครับโปร แต่ถ้าใครอยากได้ไลน์ผมเดี๋ยวทิ้งไว้ข้างใต้คลิป โอเค เราจะมาโกงกันด่านหนึ่งนะครับ นี่ด่านนี้นี่นะครับ ด่านที่ว่ามันเป็นบอลเด้งดึงๆนี่ นี่ด่านนี้ เพราะว่าผมใส่โค้ดไว้แล้วเรียบร้อย นี่ เออ ลืมบอก เนี่ย ถ้าใครอยากโกงเปลี่ยนชื่อ มันจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ เดี๋ยวไปทำด่านหนึ่งก่อน เนี่ย สมมุติว่าด่านใหม่เลย มันจะมีคำว่าแบบนี้ใช่ไหม คุณกดเปลี่ยนชื่อ แล้วก็นำเป็นหนึ่งซะ ก็กดตกลงมันก็จะได้แล้วนะครับ นี่ไงตัวมันหายแล้ว แต่ถ้าใครอยากแก้บั๊กก็ลบ line ranger โหลดใหม่นะครับ นี่หรือถ้าใครเห็น เอ๊ะทำไมมันสงสัยจังมันมีสี่อัน ให้เอาแต่ด้านบนนะครับ แล้วก็กดนี่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้กลายเป็นหนึ่งเหมือนเดิม โอเค แล้วเราจะเข้าไปในเกมกันเลย โอเค เราเข้าเกม line ranger กัน พายุบ้านผมมันเข้านะครับ อาจได้ยินเสียงลม หรือไม่ก็เสียงฝนนะครับ โอเคอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับแต่ว่าผมจะไม่พูดนะครับเพราะว่า line ranger เสียงมันดัง ที่วาเพื่อนที่วาเพื่อนผมเองนะครับชื่อไผ่ ใครอยากได้ไลน์ที่วาเดี๋ยวผมจะ เอาไว้ในใต้คลิปนะครับ โอ้ โอเค มาเล่นด่านนี้ เรามาเล่นด่านนี้กันเลยนะครับ เพื่อความเนี่ย เพื่อความรวดเร็วผมจะใช้เพื่อนด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าศัตรูไม่ออกมา มา โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สบายดี